สวัสดีครับ วง Big Black Bird อีกเช่นเคยนะฮะจากที่ห่าง
ครับผม เทปนี้เป็นเทปที่
ที่ที่สามร้อยสามสิบเอ็ดแล้วนะฮะแต่ว่า
เรื่องเหรอ แล้วยอดวิวสูงสุดของเราเท่าไหร่ครับ
ยอดวิวสูงสุดตอนนี้เรารวมกันอยู่ที่สามร้อยกว่าวิวนะฮะใช่เรา
สามร้อยกว่าไม่มีล้านใช่ไหม
ไม่มีไม่มีล้านไม่มีล้านนะฮะก็คือว่าเราเคยลงลงเทปไปแล้วเมื่อประมาณปีที่แล้วก็เป็นเพลงของคนอื่นนะฮะแต่ว่าวันนี้เรามีเพลงที่เป็นของเราเองแล้วเราก็เลยว่าเราจะกลับมาร้องเพลงกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับผม ครับผมหลังจากที่
ลอง
ออกเดินทางตามหา
ตามหาพระคัมภีร์นะฮะ
พระคัมภีร์ครับ
<laughs> เอาโอเคเดี๋ยวไปฟังเพลงกันดีกว่าฮะ
เจ็บมาหลายทีเฮานี้ก็บ่เคยจำ ทั้งที่หัวใจเคยช้ำถูกหลอกประจำจากสาวไฮโซ ถือเขาหักหลัง แล้วมานั่งน้ำตาไหล โห ก็เฮามันหนุ่มโลโซโดนสาวไฮโซมันหลอกกินใจ
ไอ้ นั่งกินเหล้าขาว
ประชนความเมาที่เฮา งง ใบหลงคารมของสาวตาคมอย่างเธอคนนั้น ก่อนเคยฮักกันเคยบอกไอ้นั้นคือคนสำคัญ แต่พอจะเลิกกัน ทำเหมือนฉันเป็นมาตัวหนึ่ง โอ้ยมันเจ็บหัวใจเหลือเกิน ที่ต้องเผชิญกับความรักที่ทรมาน สี่สิบดีกรีมาเป็นเพื่อนสี ในยามวิกาล กับแกล้มเหล้าขาวยากันนั้นเป็นเพื่อนฉัน ในยามปวดใจ แต่มาวันนี้เธอเดินกลับมาแล้วบอกกับฉัน ให้กลับขึ้นมารักกัน เหมือนวันวานที่เคยผ่านมา จนถึงวันนี้ฉันรู้ตัวดีแล้วนะการดา กินเหล้าเคล้ากับน้ำตา รสชาติสุรายังดีกว่าเธอ โอ้ยมันเจ็บหัวใจเหลือเกิน ที่ต้องเผชิญกับความรักที่ทรมาน สี่สิบดีกรีมาเป็นเพื่อนสี ในยามวิกาล กับแก้มเหล้าขาวยาพันนั้นเป็นเพื่อนฉัน ในยามปวดใจ และมาวันนี้เธอเดินกลับมาแล้วบอกกับฉัน ให้กลับคืนมารักกัน เหมือนวันวานที่เคยผ่านมา จนถึงวันนี้ ฉันรู้ตัวดีแล้วนะการดา กินเหล้าเคล้ากับน้ำตา รสชาติสุรายังดีกว่าเธอ จนถึงวันนี้ฉันรู้ตัวดีแล้วนะการดา กินเหล้าเคล้ากับน้ำตา รสชาติสุรา ยังดีกว่าเธอ
โอ้โหนะฮะก็ฝากไปกดแชร์กดไลค์ด้วยละกันนะครับสำหรับเพลงนี้ นี่ยังล่ะ
เฮ้ย
เพลงไง
เห็นลูกเพลง
โอ้เพลงเป็นเพลงที่ซึ้งเนี่ย
เราเขาเบิร์ด
อ๋อ <laughs> นะฮะนี่ก็ฝากไปด้วยละกันนะสำหรับวง Big Black Bird นะครับผมฟางนะฮะแล้วก็
การครับ
แล้วก็ก้านนะครับก็ฝากไว้ในเทปหน้าด้วยใครที่ดูก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครั บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดเขาตำหนิมาล่ะ
วันนี้มาก็ตำหนิมาเลยฮะเราเราเราต้องรับได้นะฮะมือใหม่มือใหม่แต่งเพลง
อ๋อ ดูดูติชมได้นะครับตำหนิมาได้นะครับแต่อย่า
อย่าอย่าด่า
อย่าด่านะ
<laughs> อย่าด่า เป็นคนหวั่นไหวไงบ๊ายบายเจอกันเทปหน้า